ตตาสรรพสัตว์แล้ว
เข้ามาเลย
เทวดาน้อยใหญ่เทวดาทีมงานเทวดาผู้มีเมตตาเสด็จมาแล้วอ้าวญาติโยมมีความเดือดร้อน <coughs> ดังๆลูก เชิญเสวยน้ำชา
ชื่อนามสกุล
นางหวานน้อยนวล
อะไรนะคะ
นางหวานน้อยนวล
ดังๆ
ดังๆค่ะ
นางหวานน้อยนวล
นางหวานน้อยนวลค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปวดตามเนื้อตามตัวค่ะ
ปวดตามเนื้อตามตัวค่ะ
ขาชา
ปวดตามเนื้อตามตัว ทำบาปอะไรมาแก้อะไรไปบ้างที่ผ่านมา
แก้สังกสัตว์ค่ะ
แก้สรรพสัตว์ค่ะ
แก้สรรพสัตว์และตอนนี้ยังปวดอยู่เปล่า
ยังปวดอยู่เห็นแม่
ยังปวดอยู่ค่ะ
ยังปวดอยู่
ไปไม่หมดแล้ว
อะไรคะ
สังกสัตว์ยังไปไม่หมด
สรรพสัตว์ยังแก้ไม่หมดค่ะหลวงพ่อ
ยังแก้ไม่หมดแล้วจะมาถือเรื่องอะไร
เรื่องตัวเองที่ว่าผิดศีลห้ากินเหล้า
ผิดศีลข้อห้าผิดศีลห้าค่ะหลวงพ่อ
เป็นนักดื่ม เป็นคนเมาไม้สุรา กินมากมาย 4-5 ปีที่ผ่านมานี้เหรอ
ค่ะ
หรือก่อนหน้านั้น
4-5 ปีที่ผ่านมาที่เริ่มมาได้10 ปี
เอาที่ 4-5 ปีที่ผ่านมานี้
ค่ะ
ได้ ผิดศีลข้อ 5 อย่างหนักหน่วงตลอดเวลาทุกวี่ทุกวัน ไม่กินน้ำกินแต่เหล้ากินแต่สุราท่านเทวดา กลัวบาปแล้วกลัวจะไปเจอพระยายมราชกรอกน้ำกระทะทองแดงแล้วจะมีวิธีใดแล้วก็ การ ชดใช้อย่างไรเพื่อจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในนรก นางหวาน
ชื่อหวานใช่ไหมท่าน
ตอนนี้ยังมา ใช่แล้ว
กลัวอะไรกันเล่าหนาแต่ก่อนเห็นเก่งนักนี่คราทำไมหนาหยุดกินเสียกระไร
กินแทนน้ำเลย
กินไปปากพูดด่าว่าไปละท่านเอ๋ยนางไม่เคยหยุดเลยนั่นแหละหนาน่าจะตายก่อนแหละคราค่อยจะเจอข้าหนาปู่ยมไง
อ๋อ ปู่ยมมาดูแล้วว่า จะรอดไม่รอด
ไม่รอด
จะขอแก้ตัวจะขอเปลี่ยนแปลงจะขอชดใช้ไม่อยากจะไปดื่มน้ำกระทะทองแดงแล้วจะทำอย่างไร
เห็นไหมเล่าอาการท่านเอ๋ยเดินแทบไม่ได้เลยนั่นแหละนะหน้ายื่นก้นงอนนั่นแหละค่ะเดินไม่ตรงเลยหนาแหละท่านแล
แล้วผีนี่กระโดดในตัวก็มีผีด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอยู่ร่วมกันเลยนั่นแหละหนา
แล้วกระโดด เข้าไปหาคนนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละครับ
มึงถึงเดินเซเซใช่ไหมเดินไม่ติดพื้นใช่ไหม
ท่านเอ๋ยผีสุราเมาไม้ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
มันงอกแงกงอกแงกนั่นแหละนะเดินไม่ตรงหัวก็เบี้ยวหลังก็งอนั่นแหละค่ะตูดก็งอนั่นแหละนะแข้งขาเอ็นยึดแข็งแกร่งกระแรงเล ย
และยังเอาผีมาฝากชาวบ้านเขาอีก
ผีมันเห็นบุญใครท่านเอ๋ยเป็นประตูเลยนั่นแหละนะวันพระเปิดให้เอาบุญไม่ใช่หรือคราท่านก็เอ่ยเองหนาใช่ไหมแล
เขา เป็นนั้นว่าผีของเธอไปเกาะชาวบ้านเขานี่มิสเตอร์เพียเขาเดินไม่ได้เลย อยู่ๆก็เมาเหมือนคนเมาใช่ไหม
ก็ไอ้นี่ก็กินเช่นกันเมื่อก่อนท่านเอ๋ยใช่ย่อยที่ไหนล่ะกันเลยกินบ้างกันเลยนั่นแหละนะผีเหล้าผีสุราเจอกันแหละค่ะมาดิ้งกันนะนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อมันมีกลิ่นมันมีสัญชาตญาณกันอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยของมันเลยก็ใช่ว่าจะจบนะมันเองก็ยังมีนั่นแหละค่ะเชื้อหนายังมีอยู่นั่นแหละ
อ๋อพอพูดง่ายสมาชิกเจอกันก็มาทักทายกัน
ใช่แล้วแหละท่านผีเจอผีใช่ไหมท่านนะยิ่งผีสุรานั่นแหละค่ะกวักมือเรียกกันนะมาเรามาไฮโลโฮเฮ
เอาไอ้เฉพาะไอ้น้ำหวานก่อน นางหวานเนี่ย เอาเป็นว่าจะขอแก้ไขอย่างไรตอนนี้ไม่ดื่มแล้วใช่ไหม
ไม่ดื่มมานานแล้วค่ะ
ไม่ดื่มตลอดชาติหรือเปล่าตลอดชีวิตหรือเปล่า
จ้า ตลอดชีวิตเลย
มันงอกแงกถึงหยุดแหละท่านเอ๋ยถ้าดีเลยจะหยุดหรือนะปากเก่งปากกล้านั่นแหละครับ
เดี๋ยวพอกุ้มใจหนักใจหันไปอีกก็เปล่า
ไม่หายค่ะ
มีส่วนไหม
ไม่มี
แน่ใจ
แน่ค่ะ
ตอนนี้แน่ใจแล้วกลัวน้ำกระทะทองแดงแล้ว กลัวปู่ยมแล้วมาเลยเอายังไงดีชดใช้แก้ไขอย่างไรบ้าง
ถามมันแหละท่านเอ๋ยมันจะทำบุญมั่งเลยหรือไม่หนามันจะเลิกลาแล้วใช่ไหมครับมันจะเดินมุ่งหนาวางแล้วไม่เอาใช่ไหมเล่าแล
พูดดังๆ
ได้ค่ะ
พูดเมาอยู่เปล่าเนี่ย
<laughs>
พูดดังๆ
ไม่เกี่ยวแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วเข็ดแล้วกลัวแล้ว เพราะว่าปู่เขาก็ต้มน้ำไว้แล้วใช่ไหม
น้ำท่านเอ๋ยเดือดตลอดเวลาไม่เคยมีหยุดหนาแหละท่านแลไม่เคยมีเย็นหรอกท่านเอ๋ยมีแต่เดือดพล่านเลยตลอดเวลา
อ๋อ ไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำทองแดงอ้าวเขาเตรียมไว้สำหรับเธอแล้วเอาไงต้องการที่จะแก้ไขหรือเปล่า
แก้ไขค่ะ
แก้ไขแล้วตอนนี้ขอเชิญบอกจำนวนวันด้วย
ต้องให้นางคนนี้ท่านเอ๋ยภาวนาเลยอีกนั่นแหละนะรักษาศีลแปดสวดมนต์นั่นแหละครับอีก90 วันหนาแหละท่านแล
90 วันเพื่อที่จะออกจากกระทะทองแดง เอายังไง
ได้ค่ะ
ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
อ๋อพร้อมจ่ายกลัวไป อยู่ในกระทะทองแดง และเอาอะไรอีกท่านเทวดา
เอาน้ำ50 แพ็คท่านเอ๋ยชุดขาว2 ชุดเลยนั่นแหละนะสังฆทานเป็นผักผลไม้แหละครับปล่อยสัตว์หนาอีก50 ตัวเอ๋ย
ค่ะ
ไม่น่าไปกินเลยกินเริ่มหนักอย่างนี้ อ้าว สังฆทาน2 ชุด
ผักผลไม้
น้ำ50แพ็คชุดขาว2ปล่อยสัตว์50ได้เปล่า
ได้ค่ะ ได้
ได้ครับหลวงพ่อ
ได้ค่ะ
แสดงว่าเคยดิ้งแบบ สมองมันช็อตไปแล้วเนี่ย อ้าว ยินดีแล้วจะบวชเมื่อไหร่
บวชอยู่ค่ะ
บวชอยู่ค่ะหลวงพ่อ
ต่อไปเลยเปล่า
ตายเลยค่ะ
ไม่กลับบ้านเลยใช่ไหม
ยังไม่กลับค่ะ
ตายแล้วไม่ พูด
กลัวแล้ว
ท่านเทวดา บัดนี้จะขอต่อจากรายการสรรพสัตว์เลย อีก90วัน เอาเป็นว่า กรรมจะลดน้อยถอยลงหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้านางทำแน่เลยอย่างที่ถามนั่นแหละนะ ถ้านางทำที่บอกนั่นแหละครากรรมนั่นหนาเบาบางลงแหละท่านแล
อ้าว และถ้าเผื่อว่ายังหวนไปคิดว่าน่าจิบน่าจะดื่มอีกนี่ก็บาปขึ้นอีกก็เปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย รู้ทั้งเลยแล้วสินะและรับปากกันแล้วและสิครา
ไม่หวน
ยังทำอีกหนาแหละท่านแล
ไม่
คงทวีคูณอีกแหละท่านเอ๋ย
คิด
ใช้เวรกรรมเลยมากมายนั่นแหละนะ ตกนรกหมกไหมโรกันแหละครา คราวนี้หนาไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล
ฟังให้ดีนะบางทีเนี่ยมือไม่ได้ขยับ ไม่ได้ยก ใช่ไหมปากไม่ได้ดื่มแต่ใจก็ยังนึกว่าโอ้บรรยากาศแบบนี้เราเคยดื่มเราเคยดิ้งเราเคย มีความสุขและอยากจะ หวนกลับไปแค่คิดอยากนี่ก็บาปขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อย่าคิดเลยนั่นแหละนะ ทางไม่ดีหวนหลังเถอะครา อย่าเดินไปหามันเสียดีกว่าเลย
เข้าใจเปล่าอย่าคิดถึงมันนะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจมันต้องเป็นโรบอทไปแล้วมัน อาฤทธิ์สุราทำให้สติสตางช้าไปหมดเลยถ้าปฏิบัติตั้งใจจริงๆอาจจะฟื้นตื่นขึ้นมาได้บ้างไหมท่าน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ตอนนี้ก็ดีกว่าเลยนั่นแหละนะ ดีกว่านอนให้คนอื่นเขาเช็ดขี้เยี่ยวนั่นแหละครับนางยังเดินทำบุญหนาได้นั่นแหละ
ตามนี้นะ
ตามนี้นะแม่
ตามนี้นะแม่
ที่รับขันยังอยู่ไหมคะ
อะไรนะ
ที่รับขันยังอยู่ไหมคะ
ที่รักขัน
คดีขันยังมีหรือเปล่าท่านเทวดาไปรับ
ไม่เห็นอะไรท่านเอ๋ย
ไม่ต้องเอาแค่นี้แหละคดีเหล้าก็ มึนไปหมดแล้ว <laughs> ไปได้ มันซึม แล้วปล่อยผีมาใส่นี่อีก <laughs> มีหน้าเดินไม่ตรงใช่ไหม
ขึ้นมันจะเซเซครับ
พยายามจะบังคับยังไงก็ไม่ตรง
จะ
เพราะคนดื่มเหล้ายังไงยังไงมันก็ไม่มีวันเดินตรงอยู่แล้ว
มาขึ้น เวียนเทียนมันเดินมัน จะ
เดินได้รอบเดียว
เซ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 
เวียนเทียนได้รอบเดียวค่ะหลวงพ่อ
ใครอ่ะ
ไอสัตว์
แม่หวาน
มันเมาไง
ก็พยายาม
เข้าไปใกล้ๆ
สาธุเข้ามาใกล้ๆลูก
เข้าไปใกล้ๆ